จัดไป1มิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปตีบวกกันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับ ตัวแรกนะครับเราก็อยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะ ตัวนี้เราก็บวกติดมาหลายคลิปแล้วนะครับผม คราวนี้ครับเราจะมาบวก8กันนะ เราหวังว่าเขายังคงอยากจะอยู่กับเรานะครับผม โอเคครับ เราจะใช้เป็น7บวก3นะครับ เราก็ได้เปลี่ยนเป็นโก้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ มาดูกันว่าวันนี้เขาจะยังอยู่กับเราไหมนะครับผม โอเค สังเกตที่แววตาเขานะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีรอยยิ้มนะครับ แต่ก็หวังว่าเขาจะติดนะครับผม โอเคครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับผม ขอให้ติดครับ โรนัลโด เจ็บจี๊ดครับผม โอ้โห ถือว่า <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงคลิปนี้นะครับผม แสดงความเสียใจด้วยนะครับผม โอเคครับ ID ต่อมานะครับ อยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตีล่อนก่อนนะ ตัวหลักของเราจะเป็น PEC บวก5นะครับผม ตัวล่อติดไปอีกแล้วนะ รู้สึกว่าผมจะตีตัวล่อติดบ่อยมากนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวล่อก่อนนะ ที่มันติดไปนะ โอเค เดี๋ยวเราล่ออีกสักหนึ่งทีนะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีความพิเศษนะ มูลค่าถึง 800M เลยนะครับผม เราจะต้องแบบเอาให้ชัวร์ๆหน่อยนะ มาครับ ขอให้แตกครับผม ตัวล่อนะ 4บวก1ไปแล้วครับ นี่ไง <laughs> ผมรู้สึกว่าผมตีตัวล่อติดมากเลยนะ ถ้าวันหลังเพื่อนๆส่งมานะครับ ก็เอาตัวแพงๆมาเป็นตัวล่อนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอไปถามน้องก่อนนะว่า น้องเขาจะตีต่อไหมนะ โอเคครับ โอเค ผมก็ได้ไปถามน้องเขามาแล้วนะ น้องเขาบอกว่าให้ล่อให้สุดเลยนะครับผม โอเคครับ ผมก็จัดให้นะ พอดีในตลาดมันไม่มีบวก1นะครับผม ผมก็เลยซื้อบวก2มานะ โอเคครับ5บวก2หวังว่าจะแตกนะครับผม เราจะได้ตีตัวโรนัลโด EC กันนะครับ โอเค แตกไปแล้วครับ กู้คืนได้บวก1เท่านั้นนะ มาครับ เราจะได้มาตีโรนัลโด EC นะครับผม ตัวนี้ผมไม่เคยตีมาก่อนเลยนะบวก5โรนัลโด EC เนี่ย ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ4บวก1ด้วยนะครับผม น้องเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นโกเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ติดมันก็น้อยนะครับผม แต่ก็ขอให้น้องเขาโชคดีนะครับ ใช้แต้มด้วยนะ 896M เลยนะครับผม โอเคครับ ขอให้น้องโชคดีครับ คริสเตียโนโรนัลโดนะ ไปแล้วครับ เจ็บจี๊ดครับผม วันนี้รู้สึกว่าโรนัลโดจะไม่ติดเลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองกู้คืนอีกครั้งนะ เผื่อมันจะได้ <laughs> ได้บวก1เท่านั้นนะครับผม โอเค <laughs> ไม่เป็นไรครับ ต่อมาครับ ID นี้นะครับจะเป็นการตีบวกแบบคอมโบเลยนะครับผม โอเค ตัวแรกครับผม อยู่กับ แอปพลิเคต้านะ ตัวนี้ก็อยู่กับเชลซีนะครับผม4บวก3นะครับ ไปเลยครับ ชน3ครั้ง แล้วกดนะครับ แอปพลิเคต้าจะติดไหมนะ โอเค เป็นแสงเล็กๆที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผม โอเคครับ ตามสเต็ปครับผม ออกก่อนนะ มา ตัวที่2ครับ เมซุสโอซิลนะ จะติดตาม แอปพลิเคต้าไปหรือเปล่านะครับผม โอซิลนี่ก็เล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับผม ล่าสุดก็ชนะแมนยูไปนะ อาร์เซนอลนะครับผม ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ โอเค ขอให้น้องโชคดี ใช้ได้ครับผม ติด2ตัวแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวต่อไปนะครับผม อยู่กับโบนุชีนะครับผม ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม เขาเล่นให้กับยูเว่นะ ยูเวนตุสนะครับผม เป็นกองหลังนะ โอเคครับ โบนุชีครับผม ตัวที่3นะ ติด3ตัวติดเลยนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวที่ 4 นะ อยู่กับมัสฮูเมลนะครับผม ตัวนี้ก็หน้าตาหล่อเหลานะ มีหนวดจิ๋มด้วยนะครับผม อยู่ที่คางของเขานะ <laughs> ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับผม หวังว่าจะติดนะครับ มัสฮูเมลนะครับผม กองหลังของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ไปแล้ว ก็แตกไปนะครับผม ตัวที่ 4 เนาะ กู้คืนได้บวก 3 นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตัวต่อไปนะครับผม ตัวที่ 5 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของ ID นี้นะครับผม อยู่กับชิโวคูตัวนะ เป็นผู้รักษาประตูของเชลซีนะครับผม โอเค 4+3 นะครับ อยู่ที่ 137M เลยนะครับผม ใช้แต้มนะครับ มาครับ ตามสูตรครับผม ไป ชิโวคูตัวนะ ติดแน่ๆครับผม ตัวนี้ แสงม่วงสวยงามครับผม ใช้ได้นะ โอเคครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับผม มาครับ ID ต่อมานะ อยู่กับ Gareth Bale นะครับผม โอเค เราจะใช้เป็น 4+3 นะครับ ใช้แต้มนะ เดี๋ยวเราจะจ้องตาก่อน ชน ปั๊บ รอยยิ้มหน้าเขาเหมือนลิงนะ กดเลยครับ อย่ารีรอครับผม ความรู้สึกมันว่าจะติดนะครับ มันจะต้อง ติดแน่นอนครับผม โอเค เลขสวยงามมากเลยนะครับผม สแต็กเนาะ 111 นะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม โอเคครับ อยู่กับ ID ต่อมาครับผม อยู่กับคริส สมอลลิงนะ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น CB ของ Manchester United นะครับผม ปีนี้นะครับ ถ้าเขาได้แชมป์เนาะ ยูโรป้านะ เขาก็จะได้ตั๋วไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ไปแล้วครับ คริส สมอลลิงนะ โอเค ก็แตกไปนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โอเคครับ มาอยู่กับกองกลางของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อีกตัวหนึ่งนะครับผม อยู่กับมาคิตยานนะ ตัวนี้ก็เล่นเก่งนะ ผมชอบนะครับ เวลาเขาเล่นนะ มีความเร็วนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่า 5+2 เนี่ย มันผมไม่ค่อยตีติดเท่าไหร่นะ 5+2 เนี่ย <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ขอให้น้องโชคดีนะครับผม ถ้าบวก6เนี่ยผมจะแนะนำให้เป็น5บวก3นะครับผม โอเคก็แตกไปนะ ขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะ ก็อย่างที่บอกครับผมว่าไอ้5บวก3เนี่ยผมจะตีติดค่อนข้างบ่อยเนาะ5บวก4ก็ได้นะ <laughs> ถ้าใครมีตังค์หน่อยก็5บวก5ไปเลยนะครับผมใช้แต้มนะ โอเคครับ มาอยู่กับ ID ต่อมานะครับผมเป็นการตีบวกแบบคอมโบอีกแล้วนะ 1 ID นี่มีหลายตัวเลยนะครับผม ID นี้มี4ตัวนะ ราคาค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ละตัวนะ โอเค5บวก3นะครับผม นี่ครับ5บวก3ตามสูตรครับผมมันต้องติดใช่ไหม มาแน่ครับ ดาวิดเอา <laughs> เสียหน้าเลยครับผม <laughs> ก็แตกไปนะครับผม ก็อย่างว่าครับผมมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะดวงมันก็มีส่วนนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะตีติดไปทุกรอบนะครับผม มันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่แต้มด้วยนะผมว่าแต้มมีส่วนนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีแต้มนะ แต่ว่าถ้าเราดวงดีนะครับผม เราก็อาจจะตีติดนะ โอเคพอป็อกบานะครับผมปี 14W นะครับ 244M เลยนะ ตัวนี้นี่แต่ก่อนนี่เก่งมากนะครับผมโอเคไปครับ ขอให้ติดนะครับผม ก็แตกไปนะครับ5บวก2นะ อย่างว่าครับผมไม่ค่อยนะนานๆจะตีติดทีนะครับ5บวก2เนี่ย โอเค มาอยู่กับตัวต่อไปนะครับผมอยู่กับพระเจ้าของเรานะ สลาตันนะครับผมหรือว่าเราจะตีเป็นเปเป้ก่อนดีนะเอาเก็บเปเป้ไว้ก่อนดีกว่านะครับเปเป้เป็นบวก8เนาะ ถึงราคาจะต่ำกว่านะครับแต่มันเป็นบวกที่สูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตีพระเจ้าเราก่อนนะ พระเจ้าโจ๊กนะครับผมไม่ใช่นะ <laughs> เป็นพระเจ้าสลาตันนะครับผม ผู้ได้รับสมญานามนะ เขาว่าเก่งจริงนะครับผมสลาตันเนี่ยเขามีเก่งนะเขามีความโหดเหี้ยมนะในการยิงประตูนะครับผมยืนตำแหน่งหาตำแหน่งอะไรแบบนี้นะ โอเคครับขอให้น้องโชคดีครับและได้อยู่กับพระเจ้าต่อไปนะครับผม นี่ โอเคครับแสงม่วงก็มานะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับผม ยังได้อยู่กับพระเจ้าต่อไปนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับบวก8นะ เปเป้นะ ตัวนี้เขาก็ค่อนข้างมีความโหดเหี้ยมไม่แพ้พระเจ้าเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่ใช่ความโหดเหี้ยมในการทำประตูนะครับ โหดเหี้ยมในการเข้าสกัดผู้ต่อสู้นะครับผม เขาก็เป็น CB นี่ที่แบบค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างมีความเถื่อนและโหดเหี้ยมมากนะครับ ใครไปมีเรื่องกับแกนี่ต้องได้เลือดกันทุกคนนะครับผม โอเค ขอให้น้องโชคดีนะครับ บวก8นะ เปเป้นะครับ ก็แตกไปนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจ